โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
อ่ะ
สวัสดีครั
ครับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮาเฮ
ฮายเฮ ก็เป็นประจำนะครับพบกับผม ตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับผมเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างที่พี่หยองบอกนะครับ รับชมได้ถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะฮะพอใจ
ครับ
Channel เบาใจทีวีแล้วก็ชมกันที่ออนไลน์นะครับ www.pojaichannel.com ครับผม
ฮะ ครับผม
วันนี้เป็นวันพุธที่ 16 มกราคมเป็นวันครู
เป็นวันครูเป็นวันหวย รับประทานเราด้วย
ครับผมก็เต็มๆครับ 08 ข้างล่างข้างบน
นะฮะ
981 ครับผมเอาละกลับไปเลยวันครู
โหสง่าไปเลย <laughs> วันครู
เป็นไง
ก็วันครูก็คือวันครูไงเป็นไง
เอ้าคนเรามันต้องมีครูบาอาจารย์พี่ได้ไปเอาดอกไม้ไปกราบไหว้คุณครูบาอาจารย์หรือเปล่า
แล้วก็ต้องมี ก็ครูบาอาจารย์ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ไปคุยกับรากมะขามใช่ไหม
คุยกัน ลากมะม่วงหมดแล้ว ครูอยู่บ้านนอกก็ไม่อยู่แล้ว ครูตลกก็ป่าต๊อกก็ไม่เหลือแล้ว
ครับผมนะฮะยังไงนะฮะคุณผู้ชมหรือน้องๆที่ชมรายการของเราอยู่นะวันนี้หยุดกันเยอะเลย
<laughs> ฮะ อยู่เฉย
ก็อย่าลืมนะฮะระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราได้เป็นคนที่ฉลาดมีความรู้หลักแหลมนะครับ
ฮะ
แต่แน่ๆอันนี้
เดี๋ยวไป
มีครูเหมือนกัน
มีครูไปดูครูกันดีกว่า
ครับผมอ่ะช่วงแรกครับแก๊กซ่าไฮ
ฮ่าเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะ
เอาละ
มาถึงแก๊กแรก
แก๊กแรกเราให้ชื่อเรื่องว่าลืมใส่ถุง
นั่น
ปะโถลืมใส่ถุงก๋วยเตี๋ยวมันก็หกหมดนะดิ
ถูก ก็ไปกินที่บ้านนะไม่ไปกินที่ร้านเนี่ยได้ใส่ชามได้
ใส่ชามได้โอเค
ไปดูฮะว่าลืมใส่ถุงเพราะอะไร
ลืมยังไงกัน
ครับผม
อืม
ผู้ตายแล้ว
ตายอีกแล้ว
ผู้หญิงสมัยนี้
ทำไม
ดูสิ ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเมาแล้วก็เสียตัว เนี่ยดูผู้ชายหลอกไปข่มขืนเนี่ย
เอา ข่มขืน
ไปข่มขืนโอ้ยกระทำชำเขาโอ้เยอะแยะ
สมัยนี้ไม่ยากครับชำเรา
ดูดิ
นี่สมัยนี้ไม่ยากแล้วนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
จะไปเที่ยวนะผู้หญิงเนี่ยไปกับแฟนดีกว่าหรือไปกับพี่กับน้องจะปลอดภัย
จริงเปล่า
จริง
นี่เคยไปเที่ยวกับแฟนก็เสียตัวให้แฟนเหมือนกัน
ก็เรื่องธรรมดาไง
เอาเหรอ
แต่แฟนเราเนี่ยไปเสียตัวให้คนอื่นเนี่ยจะน่าทุเรศมาก
พออย่าพูดเดี๋ยวมีเรื่องเปล่าๆ <laughs>
นี่ เหมือนมีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเขาอยากไปเที่ยวผับไงแฟนอยากไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกัน
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องไปจีบผู้หญิงไอ้ผู้หญิงไม่ไปจีบผู้ชายเขา
ก็ไปเที่ยวกันสนุกสนาน
สองคนไปเที่ยวกันกินไปกินมาเมาดิ
เนาะ
กินไปเต้นไปสนุกสนานผับปิดพอดีเลยก็จะกลับบ้าน
ครับ
อันนี้เต้นแล้วมันเหนื่อยจัด
ทำไง
หิว
อ๋อ
พอจะเข้าบ้านก็เจอหน้าปากซอยมีร้านโจ๊กอยู่
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ก็แวะกินโจ๊กผู้หญิงก็เมาก็กินโจ๊ก สั่งมาก็กินแต่มาก็กินพอกินเสร็จปั๊บก็เช็คบิลเลยก
เรื่อง ครับ
็เข้าไปในบ้านกลับบ้านไปส่งผู้หญิงที่บ้านก่อนผู้ชาย
เออ
ส่งผู้หญิงเสร็จปั๊บพอหญิงถึงบ้านเสร็จก็ช่วงเมาก็พอกินโจ๊กไปก็เริ่มงัวเงีย
เออ
เริ่มจะส่างแล้ว
เออ
ก็บอกคุณจะกลับบ้านไวเลยคะ
เออ
ผู้ชายเห็นว่าไม่เมาเนี่ย
เออ
ผมจะกลับแล้วครับแต่ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ผมลืมใส่ถุง
กลับแล้วครับ
แค่นั้นผู้หญิงตาโตฮะ นี่เมื่อกี้ที่ฉันเมาเนี่ยคุณทำอะไรฉันเหรอ
นั่นดิ
แล้วคุณไม่ใส่ถุงด้วยถ้าเกิดฉันท้องขึ้นไปจะทำยังไงผู้ชายบ้าบ้าคุณนี่เลวจริงๆไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษคุณไม่ใส่ถุงทำไม
นั่นน่ะดิ ใช่ เออ
ผู้ชายเดี๋ยวใจเย็นๆ
เออ
ที่ไม่ใส่ถุงเนี่ยผมหมายถึงโจ๊ก ที่นั่งกินคุณบอกอร่อยให้ใส่ถุงกลับมากินบ้านด้วยผมเลยไม่ได้สั่งเขาเลยไม่ได้ใส่ถุง
อ๋อผู้หญิงเข้าใจผิด
ฮะคนละถุงเหรอคะ ทำไมต้องมาถุงไอ้นั่น
เดี๋ยว คนละถุงเดี๋ยวก็เอามาอีกสองถุงอีกว่าคนละถุงกินกันไม่หมด
ใส่จะบ้าบอกคุณกินไป 3-4 จานผมจะไปใส่
บ้าผู้หญิงเมาแล้วคิดมาก
นั่นแหละเขาเรียกคนเมาไง
งี้มีเมียผู้ชายสบายใจด้วยไม่สนใจเรื่องถุง ใส่ห่อใส่ห่อ
เฮ้ยมีหอด้วยเหรอ
ใช้ไปตองห่อแล้วตอกมัด
ลืมใส่ถุง
เข้าใจผิดไงตัวเองก็งัวเงียนะสั่งเมาก็อย่างว่านะฮะอ่ะเรื่องที่สองของพี่ต๋องนะฮะเรื่องนี้ก็บอกว่าโทษประหารชีวิตโอ้
โอ้โห
นี่แสดงว่าต้องทำอะไรคดีสาหัสกันมากเลยเนี่ย
หนัก หนักหนักไปดูที่มันทำไมต้องประหาร
อ่ะ ครับผม
โอ้ยโชคดีนะ
ทำไมถูกหวย
ไม่ใช่ ขับรถเร็วเดีย
ขับรถเร็วก็โชคดี
ไม่ใช่มีใบสั่งมาถึงบ้านเลย
สั่งไง
สั่งให้ไปเสียค่าปรับไปดิ
เราก็ธรรมดากฎหมายก็อย่างนี้แหละ
เอ
แต่บ้านเรามันก็ธรรมดาอย่างนี้ก็ติดคุก
อ อ๋อ
ติดคุกนิดๆหน่อยก็มีลดอภัยโทษ
อ่าฮะ
ประหารชีวิตก็แค่ยิงเป้า
โอ้โห
แต่ยิงเป้าไม่ดียิงบางทีเส้นจี้กระจายนะ ไม่โดนเป้าโดนท้องน้อย
เป้านี่เขาหมายถึงหัวใจ
นะ แต่ถ้าประเทศอื่นนี่เขามีแบบประหารชีวิตหลายอย่างนะ
บ้า ยังไง
ถ้าอย่างพวกตะวันออกกลางนี่เขานอนฝังดินแล้วก็เอาหินขว้าง
โอ้โห
ใช่ไหมบางที่มีแขวนคอ
นั่น
ถ้าบางทางพวก ยุโรปนี่เขาเก้าอี้ไฟฟ้า
โอ้โหเก้าอี้ไฟฟ้า นวดได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวนวดให้ เดี๋ยวนวดให้
อ๋อเก้าอี้ไฟฟ้านี่อยากรู้เนี่ยทำไมถึงจะต้องตาย
ไม่จะบอกให้ฟังว่ามันมีเรื่องนะนักเรียนไทยแล้วเนี่ยโดนติดคุกอยู่นู่นโดนมุมอาหารนะก็มีนักเรียนไทยอยู่3 คนเนี่ย
อ่าฮะ
ไปเรียนที่ต่างประเทศไงไปเรียนต่างประเทศตอนนี้ปิดเทอมไง
เออ อ่าฮะ
ก็กินเหล้าฉลองกันเมาไปหน่อย
อ่า
แต่ที่พอเมาเสร็จตื่นเช้าขึ้นมา ไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ในคุกได้ไง
เฮ้ย
โดนจับติดคุกทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้เลยตัวเองทำผิดอะไร
ว้าย
ข้อหาอะไรก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่ารู้แต่เพียงว่าตัวเองอ่ะ3
เออ
คนอ่ะโดนตัดสินประหารชีวิต
โอ้โห
พอไปถึงเขาก็จะเริ่มประหารชีวิตเลยก็จับนักเรียนไทยคนแรกนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า
อ่า
เจ้าหน้าที่ก็ทำการจะสับสวิตช์ไฟฟ้าไอ้นักเรียนคนนี้มาเรียนเกี่ยวกับศาสนาไงใช่ไหมแต่นี้เจ้าหน้าที่กำลังจะทำการสับสวิตช์ไงมันก็นึกขึ้นได้ว่ามันเรียนเกี่ยวกับศาสนามันยกมือเลย
อ่า
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าต้องช่วยผู้บริสุทธิ์
อ๋อ
เจ้าหน้าที่สับสวิตช์ปึ๊บ
เป็นไง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ก็งงก็คิดว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นผู้บริสุทธิ์พระเจ้าถึงเข้าข้างก็เลยปล่อยตัวมันกลับไป
เออ ปล่อยตัวเลยโหโชคดี
แต่นี่มาคนที่สองแล้ว
เอาละสิ
จับไปคนที่สองนั่งปึ๊บจะทำการ
โอ้ย
สับสวิตช์ไอ้คนที่สองก็เรียนกฎหมายมา
เฮ้ย อ๋อ
ตะโกนเลยข้าพเจ้าเชื่อในกฎหมายข้าพเจ้าเชื่อว่ากฎหมายจะคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ไอ้นั่นสับสวิตช์ปึ๊บ
เป็นไงอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ย
เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ก็งงเฮ้ยแสดงว่าไอ้นี่เป็นคนที่ไม่ได้ทำผิด
โอ้
มันต้องถูกต้องกฎหมายที่เข้าข้างมันปล่อยมันกลับบ้านไป
โอ้ ปล่อยกลับ
เหลือไอ้คนที่สามเลยไอ้คนที่สามนี่เรียนวิศวะการไฟฟ้า
อ่า รอ
มาถึงมานั่งปุ๊บเจ้าหน้าที่กำลังจะสับสวิตช์เลย
อ่า
มันก็ตะโกนขึ้นมาว่า ข้าเชื่อว่าถ้าท่านไม่นำสายไฟทั้งสองเส้นมาต่อเข้ากัน
อ่า
เก้าอี้นี่ไม่สามารถจะใช้การได้
เออ
พอพูดจบเท่านั้นเจ้าหน้าที่เดินหายไป2 นาที
โอ้
พอหายไป2 นาทีมาถึงสับสวิตช์
เป็นไงอ่ะ
ไม่เกิน1 วินาที
เป็นไง
วิญญาณไอ้นั่นก็ออกจากร่างโดยบัดดล
เอาพูดเหมือนคนสองคนแรกทำไมถึงยังตายอ่ะ
อ้าวก็ไอ้นี่รู้มากเกี่ยวกับไฟฟ้าไงมันก็พูดเตือนให้เจ้าหน้าที่เจ้าที่นึกได้ตายสายไฟ2
เออ
เส้นหลุดก็หายไป2 นาทีไปต่อสายไฟ
เอาไอ้สองคนยังมาฟุก
โอ้โห
สายหลุด
ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าไม่เกี่ยวกฎหมายเลย
เออนี่ส่งลูกเรียนไฟฟ้า
นะครับคลายเครียดกันอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าไฮ
แจกซ่าฮาเฮ
เฮ กำลังใจ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ลาละเลตูมเป
ละเลตูมเปละนะโอ้
เลตูมเป ยา
กำลังมานะฮะกลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการช่วงแจกซ่าไฮ
ฮาเฮ
สนับสนุนโดยเจนิฟูดของเรานั่นเองนะฮะใครที่อยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะทีมงานพี่หยองโดยตรงเลยนะครับ 0800224545
ถูกต้อง ครับแต่ถ้าจะเล่น
มาถึงช่วงเล่นเกมนะฮะเราไปชมกติกากันนะพี่นะ
ครับผม
ไปเลยครับ
กาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 9
เอาละครับ รับทราบกติกาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ 026922818 โทรเข้ามาได้เลย
โอ้ยพูดถึงมาปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ค่ะ
ชื่อจริงจ้า
นิพาพรค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัด
โคราชค่ะ
โคราช
โคราชคุณนิพาพรโทรติดนี่เป็นสายแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ
โทรมาร่วมสนุกกับรายการนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
หลายครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้งแล้ว
อ๋อติดหลายครั้งแล้วได้ของรางวัลอะไรไปบ้างครับ
อะไรนะคะ
เคยได้ของรางวัลอะไรไปบ้าง
ไม่เคยค่ะยังเลยค่ะ
ไม่ เคย
อ๋อยังนะเปิดเลยนะฮะ
แจกเลยแจกเลยไม่เคยแจกเลย
จากโคราชนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผม
อ๋อ
ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กครับผม
เล็กนะฮะขอ เล็กครับ
เล็กครับผม
เอาละ
ลุ้นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ครับผม
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับอ้าวใหญ่เลย
โอ้โห
ได้ครั้งแรกเลย
ไม่น่าเชื่อ
อยู่อำเภออะไรเนี่ย
อยู่อำเภออะไรครับ
โนนไทยค่ะ
โนนไทยได้ครั้งแรก
โนนไทยบ้านเดียวกับเชษเองนะฮะเจนิฟูด1 2 3 4 5ป้ายไหนครับ
1ค่ะ
ป้ายที่ 1นะฮะ
หนึ่ง หนึ่ง
ดูนะฮะว่าจะใช่หรือไม่ใช่เป็น นายพลโอ้โห
รางวัลใหญ่
นายพลครับผม รับเงินสด 2,000 บาทนะครับคุณทิพาพรโทรมาหลายครั้งแล้วครับยินดีด้วยนะฮะไอชื่อที่อยู่กับทีมงานนะครับโอ้โหนี่สาย้แรกก็แจ็คพอตแตกเลยนะฮะ
โอ้ ฝากเบอร์ไว้เลยครับ โอ แจ็คพอตแตกเลยสายต่อไปครับ
มาอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะ
ชื่ออะไรครับโอ้ปิดเสียงทีวีได้ไหมครับคุณพี่
ค่ะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ปิดเสียงโทรศัพท์สิคะ
ปิดเสียงทีวีปิดเสียงทีวี
ค่ะค่ะเสียงโทรทัศน์
ปิดเสียงโทรทัศน์โทษที
ค่ะค่ะ
<laughs> ปิดหรือยังคะ
ฟังจากโทรศัพท์
ปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ฟ้า
ชื่ออะไรครับผม
เฉลิมศรีคุณพระค่ะ
เฉลิมศรีโทรจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดโคราชค่ะ
โอ้
โคราชอีกแล้ว
โคราชนี่โทรเก่งมากเลย
อำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอปากช่องค่ะ
ปากช่องอ๋อ้
ปากช่องโอ
เคยได้รางวัลจากเราไปยัง
เคยได้มาครั้งหนึ่งค่ะ
โอ
โอ้นานหรือยังครับ
้
นานแล้วค่ะตั้งแต่เดือนก่อนนู้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนปีที่แล้วปีที่แล้ว
เดือนก่อนนะฮะเฉลิมศรีนะฮะอ้าว
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
ครับผมป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กเล็กสละมังเล็กครับเอาละ
กล่องเล็ก โอ้โห เอาแล้วครับมีสิทธิ์ลุ้นครับแผ่นสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาละวันนี้ไหลลื่น
เร็วครับ
อันสุดท้ายเหรอคะ
ฮะ
อันสุดท้ายก็เล็กค่ะ
ครับผม
เล็กนะฮะขอให้เล็ก
เล็กนะฮะ
เล็ก
ขอให้เล็ก
เล็กค่ะ
โอ้โห
ใหญ่นะครับคุณเฉลิมศรีไม่เป็นไรนะฮะ
แม่
วางหูให้สนิทแล้วโทรมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะครับ
โอ้โห
นี่ฮะ 026922818-9 นะครับอยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดเพื่อสุขภาพของท่านนะให้แข็งแรง 0802245545 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงชัดเจนชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวลีจากกรุงเทพค่ะ
วลีจากกรุงเทพอยู่แถวดินแดงหรือเปล่า
วรี
ใช่ค่ะ
โอ้โหเมื่อวานก็โทรมานะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ได้ลุ้นกันนะครับอ่ะถูกหวยไหมฮะคุณวลี
ไม่ได้ซื้อค่ะ
โอ้ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
ดีมากเลยการพนันอย่าไปเล่นอบายมุขไม่ดี นะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผม
เล็กครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
อ้าวนะครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับ
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่อีกแล้วใหญ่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 ครับเอาโอ
โอ้โห้
ย
เอาละครับโทรมาหลายครั้งแล้วฮะวันนี้ได้รู้แล้วครับป้ายเจนิฟูด2
นะ
3 4 5ป้ายไหนครับของรางวัล
ห้าค่ะ
ห้านะฮะ
ครับผม
ห้าป้ายนี้เลยเป็นเอา
เป็น โอ้โห นะครับได้เสื้อยืดนะฮะ
เสื้อจากสโมสรจีนิฟูดสมุทรสงคราม
เจนพุทธ ครับผมนี่นะฮะ
สวยงามมาก
นี่ยินดีด้วยนะฮะคุณวลีนะครับรับไปเลยนะฮะฝากชื่อที่อยู่หลังไมค์นะฮะครับผม
ฝากเบอร์ไว้เลยครับ นะฮะ
นี่นะฮะ
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดศรีเกษครับ
ศรีเกตโอ้ศรีเกต
โอ้ศรีสะเกษอยู่อำเภอไหน
ศรีสะเกษกันเอง
ครับ
กันทรลักษ์บ่
โอ้ คนบ้าน
ได้ยินไหมครับ
ดีครับ
โอ
คน้
อากาศเป็นยังไงเนาะศรีสะเกษ
แต่กำลังสบายครับ
สบายสบาย
สบายเนาะแถวชายแดนเป็นไงเหตุการณ์ปกติ
แต่ปกติ
เรื่อยครับ
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ
อ๋อ
นะมันจะดีเลย์นะจะได้ยินไม่ชัดเจน
โอเคโอเค
เอาละครับพร้อมแล้วนะฮะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่ครับ แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
กล่องเล็กหรือใหญ่นะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับขอให้เป็นกล่องเล็กครับโอ้แม่
เล็ก ไม่เป็นไรนะฮะอยู่ศรีสะเกษนะครับไปโทรร่วมสนุกกันได้ใหม่
คน ศ รีสะเกษกันเอง โอ้โห
ครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่อจริงจ้า
ชื่อธนวัฒน์ครับ
ธนวัฒน์ใช่ไหมฮะ
ครับ
จากจังหวัด
โทรจากจังหวัดอะไรจ้า
จังหวัดอยุธยาครับ
อยุธยา
อยุธยาธนวัฒน์ปิดเสียงทีวีด้วยนะ
นะฮะฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
นะครับโทรมากี่ครั้งนะธนวัฒน์
ครั้งสองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกได้ของรางวัลไปเปล่า
นี่อ๋อ
ไม่ได้ครับ
อยู่อำเภออะไรครับอยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อยุธยาอำเภออะไรครับ
อำเภอบางน้อยครับ
อ๋ออยู่วังน้อยใกล้ๆนี่เอง
วังน้อยโอเคโอเค
แผ่นป้ายแรกครับธนวัฒน์เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผม
เล็ก
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองเล็กครับ
กล่องเล็กนะครับ
เล็ก เล็กนะครับเล็กนะครับ ใหญ่ครับโอ
ใหญ่ครับผม
้ น่าจะได้จริงเลย
ไม่เป็นไรนะครับ วางหัวสนิทแล้วโทรมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะครับยังได้เวลาสายในช่วงเบรกนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ชื่อรัชนกจากอุทัยธานีค่ะ
รัชนกจากอุทัยธานีนะฮะเคยได้ของรางวัลเราไปบ้างยังจ้า
โอ้โห ครับ
เคย ได้เงินสด2,000 บาทไปอะค่ะ
โอ
โอ้นานหรือยังนานยัง
้
นานหรือยังครับ
ก่อนปีใหม่อะค่ะ
ก้อนปีใหม่โอ้ก้อนปีใหม่เอา
ก่อนปีใหม่นะเอาละมา รัชนกมานะฮะป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม
ใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะขอให้เล็ก
กล่องเล็กครับผม
ใหญ่ครับโอ้น่าจะได้ทีเดียวเชียว
ไม่เป็นไรนะฮะพรุ่ง้นี้ยังมีเวลาโทรมาร่วมสนุกกันได้เรื่อยๆนะครับอ่ะ
โอ ฮะ
ช่วงนี้เดี๋ยวพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
อาเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
นี่ลำสี่เก่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮาเฮ
ครับผม
สายแรกมาแล้วผมไม่อยากพูดอะไรมากอยากแจกเหลือเกินสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สศิธรค่ะ
สสิธรทองประเสริฐ ไม่ใช่เปล่า
ไม่ใช่สติธรจากจังหวัดอะไรครับ
ไม่ จากจังหวัดอะไรฮะ
นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมาอีกแล้วครับท่าน
เอ๊ะโคราชนี่สัญญาณเราลิงก์กับโคราชมาโทรติดบ่อย
ดีกว่าที่อื่นเลยนะฮะโยมเพื่ออะไรครับ
ปากช่องค่ะ
ปากช่องนะฮะชมอยู่นะเอาละแผ่นป้ายแรกเปิดเลยเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับคุณสสิธรแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ขอใหญ่นะครับ
ใหญ่จริงๆด้วย
ใหญ่ครับผม
แผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กครับขอให้เล็กครับ
เล็ก เล็กขอให้เล็กขอใหญ่
ใหญ่ครับโอ้โห
<laughs> พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับคุณสถิธรเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ไหว
อะไรไม่ได้
สายต่อไปไปเลยครับถ้าสนใจนะฮะเจนี่ฟู้ดก็เพื่อสุขภาพก็ดูในช่วงเวลาของพวกเราแต่ถ้าจะเล่นเกมก็026922818 เท่านั้นนะครับนะ
ครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล อ้าว
สายหลุดหรือเปล่านะคุณสติธรนะฮะวางหูไว้สนิทด้วยคุณสติธรนะฮะ
สายน่าจะหลุดไปแล้วนะฮะน่าจะหลุด วางหูสนิทนะครับสำหรับที่เล่นเกมไปแล้วนะครับสายใหม่เข้ามาเลยนะครับ
สายอื่น ครับผม
ถ้าเล่นเกม 026922818 ถึง 9 แต่ถ้าสนใจนี่ฟูดก็เจนี่ฟูดก็ดูเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเรานะครับสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดชัยนาทค่ะ
ชัยนาทคุณอะไรครับเนี่ย
วิไลพรค่ะ
วิไลพร คุณวิไลพรนะครับชมโทรมาบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยนะบ่อยแต่ไม่ค่อยติดใช่ไหมเอาละ
ค่ะ
ให้เล่นเลยแผ่นป้ายแรกเลย แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ของ
เล็ก
เล็กค่ะ
เล็กนะครับอ้าวเล็ก
เล็กนะฮะขอให้เล็กครับใหญ่ครับผม
เล็ก ใหญ่ครับโอ้โห เอ๊ะมันเหนียวช่วงสุดท้ายนี่เองนะครับสายต่อไปมาเลยครับแหม เหลืออีก สายต่อไปมาเลยนะครับแม่เอ๊ะวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ
คนโทรมาร่วมสุขกันเยอะนะฮะ
ฮะ
แต่ว่าที่เราพออะไรสร้างสถิติไว้เนี่ยโคราชจะโทรติดบ่อยมาก
โคราชอันดับหนึ่งครับตอนนี้โคราชอันดับหนึ่งนะฮะ
นะฮะตอนนี้ชัยนาทมา2สายแล้วนะฮะ
แล้วโอเคครับ
กรุงเทพ1สายนะครับ
วางสายสนิทนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อกาญจนบุรีค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ช
ชื่อื่
อ
ชื่อกาญจนาค่ะ
กาญจนาจากจังหวัด
จันทบุรีค่ะ
โอ้โหหายไปนาน
อ๋อกาญจนาหายไปนานเนาะโอ้ย
หายไปนานหายไปนาน เอาละเอาเราเล่นเลยคุณกาญจนาเล่นเลย
ครับผม
มาจากตะวันออกนะครับ แผ่นป้ายแรกเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะฮะขอให้เล็กครับผมคุณกาญจนา
เล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก เอาใหญ่อีกแล้วครับท่านใหญ่อีกแล้วขอโทษทีนะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับ
ใหญ่ครับผมโอ้ จันทบุรีหน้านี้ผลไม้อร่อย
แหม มันแล้วแต่ดวงนะครับสับไปสับมา2ป้ายเท่านั้นเราเปิดให้1ป้ายและอีก2แผ่นป้ายท่านหาเอาเองนะฮะ
ครับผม
มาครับ026922818นะครับ
ครับผมแหมอยากแจกเหลือเกินนะฮะ
ถ้าเผื่อจะ สนใจในเจนี่ฟู้ดเพื่อสุขภาพนะฮะ
โทรมาบอกเราด้วยนะฮะคุณกาญจนาว่า
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ นึกถึงเจนี่ฟู้ดครับ
0800224545ส่งถึงบ้านฟรีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อขวัญรัตดาจากอุทัยธานีค่ะ
ขวัญนัดดา
อุทัยธานี
อุทัยธานีครับแม่แฟนประจำเราเลย
ครับ
เปิดเลยครับแผ่นป้ายแรกเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็กนะฮะ
ขอให้เล็ก
เล่นเกมไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยน่ารักมากเลย
ขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กนะครับ
เอาเร็ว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 เอาดูลูกด้วยดูลูกด้วย
เล็กครับผม เอาละครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอให้ใหญ่เลย
ขอใหญ่ครับขอให้ได้เป็นเงินไปค่านมหลานนะครับเล็กครับผม้โอ้
โอ ยน่าเสียดายจริงๆเอ๊ะทำไมเบิ้ลบ่อยจังตอนนี้
ครับผม
แม่น่าเสียดายครับน่าเสียดายครับ เวลาหมดเวลาครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ
หมดแล้วเหรอ ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจนี่ฟู้ดผู้สนับสนุนนะฮะเราจะเฉลยแผ่นป้ายกันนิดนึงนะฮะ
เปิดเลย ครับผม
นี่ 1,000 บาทอยู่ตรงนี้
ติดกันเลย
นายพันกับนายพลอยู่ใกล้กัน
ครับผม
นี่เป็นโอ้โหเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะครับ
นี่นะฮะ ครับผมมูลค่า 2,200 บาทและนี่ก็ต้องเป็น
กาแฟ
กาแฟนาโนคอฟฟี่นะฮะมูลค่า
ชนิดผง
450 บาทนะฮะพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็มะรืนนี้ก็ยังมา
พบกันไหม
ร่วมสนุกกันได้นะครับ
โทษนะครับ
เราอยากจะแจกมากมายเลยแต่ว่าวันนี้เวลาเราหมดไปแล้วนะฮะผมต๋องชวนชื่น
ผมหยองลูกหยีครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ